สวัสดีค่ะพี่ฟ้า
นี่เธอมาหาฉันถึงที่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
คือเพิ่งมาตามที่พี่เคยบอกไว้อะค่ะ พี่เคยพูดว่าถ้าเพิ่งมีปัญหาอะไรแล้วอยากให้พี่ช่วยอะให้มาหาพี่ได้
แล้วเธอมีปัญหาอะไร
คือว่า ตอนเนี้ยเพิ่งตกงานแล้วชีวิตก็แย่มาก เพิ่งอยากจะรบกวนพี่หน่อยอะค่ะ
ถ้าเรื่องเงินฉันไม่มีหรอกนะ
เออไม่ใช่เรื่องเงินหรอกค่ะ พอดีว่าเพิ่งเห็นบริษัทติดป้ายรับสมัครพนักงาน พี่ฟ้าช่วยรับเพิ่งเข้าทำงานหน่อยได้ไหมคะ ตำแหน่งอะไรก็ได้ ไม่งั้นนะเพิ่งอดตายแน่ๆเลย
บริษัทต้องการคนมีประสบการณ์ ทิ้งใบสมัครไว้แล้วกัน
ขอบคุณค่ะพี่ฟ้า นี่ค่ะ ตอนนี้ฉันต้องดิ้นรนทุกทาง เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด
ฉันไม่ให้
ให้พึ่งล้างจานแลกเงินก็ได้นะคะป้า พึ่งเป็นหลานป้านะ
ไอ้เอกอะมันเป็นน้องชายฉันก็จริง แต่ตอนนี้มันบ้องเท่งไปแล้ว ฉันก็ไม่ได้อยากเอาแกมาเป็นภาระ
แต่ป้าหน่องคะ ตอนนี้พึ่งลำบากจริงๆ ป้าหน่องช่วยพึ่งหน่อยเถอะนะคะ
โอ๊ย ไม่ต้องมานับญาติกับฉัน ไสหัวไปซะ
ป้าหน่องคะ ตอนนี้หนูไม่มีเงินสักบาทเลยอะเราก็ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานด้วย
โอ๊ย
ป้าหน่อง ป้าหน่องคะ ป้าหน่อง ตอนนี้ฉันเหลือแค่แกแล้วนะปีใหม่ แกช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
จะให้ฉันช่วยไงอ่ะพึ่ง พูดง่ายเนาะ
แต่เราเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอปีใหม่ ที่ผ่านมาฉันไม่เคยขออะไรแกเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันเดือดร้อนจริง
ไม่ต้องเลยนะ
ๆ ฉันรู้ว่าคำพูดขอร้อง มันทำให้ใครลำบากใจ แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันขอร้องเถอะนะปีใหม่ ถ้าฉันมีอ่ะฉันจะรีบเอามาคืนเลย ฉันขอ500ก็ได้
แล้วเมื่อไหร่อ่ะ ถ้าแกไม่ดีขึ้นสักที แกก็ต้องพึ่งฉันไปตลอดอ่ะเหรอ
นั่นดิ มือไม้ก็มี ทำตัวอย่างกับขอทาน
เออ งั้นไม่เป็นไรก็ได้ ฉันขอโทษนะที่มารบกวนแกสองคนอะ ฮัลโหลค่ะ ฉันสนใจเงินด่วนนะคะ ต้องทำไงบ้างอะคะ สุดท้าย คนเราก็ต้องรู้จักพึ่งตัวเอง
พอไหม เอาเพิ่มก็ได้นะ
พอค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ อุตส่าห์เอามาให้ถึงที่เลย
แล้ว อยู่บ้านคนเดียวเหรอ แสดงว่าโสดเหรอ
นะครับ
โอ้นิวเยียช่วงนี้ก็ไปทำอะไรมาทำไมผิวสวยหน้าใสจัง เมื่อก่อนยังมอมเหมือนฉันอยู่เลย
นี่ไง ฉันกินวีด้ากูต้าแม็กครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียว กินวีด้ากูต้าแม็กก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวันเลยนะ เห็นผลปลอดภัยและยิ่งกินคู่กับวีด้าคอลลาเจน Q10 ก่อนนอนทุกคืน ก็จะทำให้ผิวสวยใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นไร้สิวแบบฉันเลย
ขอโทษนะคะ อันนี้ซื้อได้ที่ไหนเหรอคะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นจ้ะ
ขอบคุณค่ะ วีด้ากูต้าแม็ก วีด้าคอลลาเจน Q10 โอเค
สองคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
ผมบอกแล้วไงว่าของพึ่งนะผมไม่คิดดอก
ขอบคุณนะคะอาม เพราะเงินของอามอะทำให้พึ่งผ่านช่วงที่ลำบากมาได้
ผมดีใจนะที่เห็นพึ่งสดใสขึ้นอ่ะ ต่างจากวันนั้นอมทุกข์เลย
สองไม้นะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวยแบบเนี้ยไม่อยากให้ขายของเลยอะหวง
แม่เพิ่งขายของแล้วเพิ่งจะเอาเงินที่ไหนมาคืนอามล่ะ
งั้นผมปล่อยเงินกู้ให้อีกสักก้อนดีไหม จะได้มีสัญญาอยู่ด้วยกันนานๆผมต้องไปเก็บเงินที่อื่นต่อ เดี๋ยวตอนเย็นไปกินข้าวกันนะ
อืม พี่ฟ้า ไม่เจอกันนานเลยนะคะ กินไก่ย่างก่อนไหมคะของพึ่งเอง
อย่าไปทักใครเขามั่วๆสิ ใครเขาอยากสนิทกับแก
ป้าน้อง ป้ามาทำอะไรแถวเนี้ยคะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจมาหาแกหรอก แค่เดินผ่านมาเฉย
ที่จริงป้าหน่องไม่ต้องแวะทักทายก็ได้นะคะ เสียเวลาป้าหน่องเปล่าๆ
ๆก็หยุดดูน้ำหน้าไง คิดว่าแกจะอดตายไปแล้วซะอีก อุดดีเนาะเฮ้ยนี่คนหรือแมลงสาบ
หนี้หมดแบบนี้ผมก็ไม่จำเป็นแล้วสิ
จำเป็นสิ แล้วก็สำคัญมากเลยนะ ถ้าพึ่งไม่ได้เงินอามอ่ะ พึ่งก็คงไม่มีวันนี้หรอก
ที่บอกว่าจะซื้อรถต่อพ่วงอ่ะ มีแผนจะทำอะไรต่อ
พึ่งก็คิดว่าจะวิ่งรถขายอ่ะ แต่คิดไปคิดมาตั้งโต๊ะแบบนี้ก็พออยู่ได้ ลูกค้าก็เยอะด้วย ตอนนี้ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยงเปลี่ยนทำเลเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเงินพอหรือเปล่า ถ้าต้องการเพิ่มก็บอกได้นะ
ตอนนี้พึ่งก็พอมีเงินเก็บแล้ว คงไม่รบกวนอามเรื่องเงินแล้วแหละ
แล้วอย่างอื่นล่ะ มีอะไรให้ผมต้องช่วยไหม
ช่วยกลับบ้านไปเลี้ยงลูกที่กำลังจะเกิดมาได้ไหม
อีฟมาได้ไงอ่ะ
ถึงว่าตั้งแต่ฉันท้องแกแทบจะไม่อยู่บ้าน อ้างว่ามาเก็บดอก <laughs> ดอกอะไรล่ะ
อาม นี่อามมีเมียแล้วเหรอ
ก็นี่ไงลูกมัน แล้วแกไม่ต้องมาแกล้งแอป ยอมเป็นเมียน้อยเขาเองไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่รู้เรื่องนะ อามเขาบอกว่าเขาโสด
ไม่จริงนะ ผู้หญิงคนนี้เขามาอ่อยอามเอง
กลับไปเคลียร์กันที่บ้าน ส่วนเธอเดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการ ขอจัดการคนของตัวเองก่อน ปล่อย มาเนี่ย โอ๊ย
นี่ ใช่แม่ค้าที่เคยขายอยู่หลังไปรษณีย์ป่ะครับ ใช่จริงด้วย ผมจำได้ เพราะว่าคุณอะสวยมากเลย นี่ ย้ายมาขายแถวนี้แล้วเหรอครับ ถึงว่าล่ะ ผมไปหาที่เดิมไม่เจอเลย
ค่ะ ฉันย้ายมาขายแถวนี้แล้ว
พอดีเลยครับ แถวเนี้ยใกล้ออฟฟิศผม ออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้เอง เฮ้ยแม็กมานี่ ไก่ย่างร้านนี้ไง ที่ฉันเคยซื้อฝากแกอะ
ร้านนั้นเหรอที่แกบอกว่าอร่อยอร่อยอะ
เออ ฉันเลือกไปแล้วสามไม้แกเลือกดิ
แม่ค้าสวยปะ
เขามีแฟนแล้วเว้ย ใช่ไหมครับแม่ค้า แม่ค้ามีแฟนแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ ฉันไม่มีแฟน
เฮ้ย แกมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ผมโสดนะ เอาเลือกต่อดิ เอาไปเยอะเลย
คนโสดก็อย่างนี้แหละเนาะ
โห ขนาดตากแดดทั้งวันผิวยังใสอยู่เลยนะครับ
ก็ต้องดูแลตัวเองกันหน่อย เพิ่งไม่ได้นั่งทำงานตากแอร์เหมือนนิวนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พึ่งนี่เก่งอย่างเลยนะ จากร้านตั้งโต๊ะกลายมาเป็นรถพ่วง แถมยังมีส้มตำเพิ่มมาอีก
พึ่งก็ต้องขอบคุณนิวด้วยนะ ที่มาช่วยพึ่งทุกวันเลย
ตอนแรกนิวก็ไม่คิดนะว่าพึ่งจะเปิดใจอ่ะ ใจแข็งสุดๆเลย ตามจีบมาตั้งนานแน่กว่าจะยอมคบด้วย
พึ่งแค่กลัวว่าจะโดนหลอกอีกอ่ะ ก็เลยต้องใช้เวลาหน่อย
แล้วตอนเนี้ยมั่นใจในตัวผมแล้วใช่ไหม
ฝานมะละกอให้เลย
ครับ ลูกค้าเยอะไหมวันนี้
เยอะมาก มา เดี๋ยวพึ่งช่วยติดกระดุมให้
วันนี้นิวประชุมเลิกดึกหน่อยนะ
ค่ะ ตั้งใจทำงานนะ
ครับผม ไปแล้วนะ
แป้ง วันนี้พี่จะทำบัญชียังไงพี่ฝากหน้าร้านหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่พึ่ง
อ้าวพึ่ง เป็นลูกจ้างอยู่ร้านนี้เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ ฉันเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ ที่เขาว่าแม่ค้าสวยๆอ่ะ คือพึ่งเองเหรอ
นั่งก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวให้พนักงานมารับออเดอร์
พึ่ง เดี๋ยวสิไม่ได้เจอกันนานนั่งคุยกันก่อน สวยขึ้นเยอะเลยนะพึ่ง ขอจีบได้ปะ
นี่ แกมาอ่อยแฟนฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ผู้ชายคนนี้มายุ่งกับพี่พึ่งก่อน
หายหน้าหายตาไปตั้งแต่ตอนนั้น ไม่คิดว่าแกจะมาไกลได้ขนาดนี้นะพึ่ง นี่คงใช้ความสวยเพื่อสร้างทางลัด จับผู้ชายรวยๆ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นสินะ
ถ้าความสวยมันช่วยอะไรให้ดีขึ้น คุณพี่ก็ลองใช้ดูบ้างนะคะ เพราะสิ่งที่มีอยู่อาจจะไม่พอนะคะ จนทำให้แฟนตัวเองอะแอบมาจีบผู้หญิงคนอื่นแบบนี้
นี่แกเป็นใครกล้าดียังไงมาว่าฉันแบบนี้นางคิดค่า
แล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาว่าคนอื่นอะนางขี้คอก
พึ่งทำไมแกปล่อยให้ลูกน้องมาด่าฉันแบบนี้ สั่งสอนลูกน้องบ้างนะ
แล้วแป้งเขาพูดผิดอะไรอ่ะ มันก็สมควรแล้วนี่
นางพึ่ง
ปีใหม่กลับเถอะ
แล้วไม่ต้องห่วงนะว่าฉันจะแย่งแฟนแกอะเพราะว่าฉันไม่กินสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง
ไอ้กลับบ้าน
งั้นเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องงาน
ปิมมาเดือขอบคุณนะที่มาอุดหนุน
ก็ร้านเธอแซ่บที่สุดแล้วนี่ งั้นวันเนี้ยเอาแบบเดิมเลยนะที่เคยสั่งอ่ะ
ของฉันเอากลับบ้านชุดหนึ่งนะ เอาเหมือนเดิม
ได้เลย รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวคุยงานเสร็จแล้วทำให้
รู้จักกับเจ้าของร้านด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ พวกเราอ่ะสนิทกับพึ่งแล้วก็มากินร้านพึ่งบ่อยด้วย
และฉันก็พาลูกน้องมากินร้านพึ่งทุกเดือนเลยนะ อ๋อ ฟ้าเองก็รู้จักพึ่งเหมือนกัน พึ่งอ่ะเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยฟ้าค่ะ ใช่ไหมพึ่ง
จำไม่ได้อะค่ะ พึ่งเองก็เรียนจบมานานแล้ว ขอโทษทีนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ กำลังทำให้
เดี๋ยวสิพึ่งมานั่งคุยกับป้าก่อน
มีอะไรต้องคุยเหรอคะ ถ้าจะสั่งอาหารสั่งกับพนักงานได้เลยนะคะ
ป้าแค่อยากทักทายหลานเองมานั่งคุยกันก่อนสิ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าแมลงสาบแบบฉันน่ะไม่เคยมีญาติที่ไหน แป้ง รับออเดอร์ลูกค้าด้วย
รับอะไรดีคะ
ฉันไม่โกงไม่กินมาแล้ว
พี่พึ่งแป้งถามอะไรพี่หน่อยสิ
ว่าไง
พี่ใช้อะไรอ่ะทำไมผิวดีจังแนะนำหนูบ้างสิ
นี่ พี่กินวีด้ากูต้าแม็กครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียว กินวีด้ากูต้าแม็กก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน และกินวีด้ากูต้าแม็กคู่กับวีด้าคอลลาเจน Q10 ก่อนนอนทุกคืน ก็จะทำให้ผิวสวยใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นไร้สิวแบบพี่เลย
ขอบคุณค่ะ
แป้ง เดี๋ยวพี่จะไปดูบ้านกับนิวนะ ยังไงพี่ฝากร้านด้วย
ค่ะ
พ่อ พ่อจะไปทำงานกับเสี่ยปอนจริงเหรอ พ่อทำไหวใช่ไหมอะไอ้พวกแบกหามอะ
ก็ต้องไหวสิ คนอย่างเราอ่ะ ไม่มีทางเลือกหรอก
แต่หนูเป็นห่วงพ่ออะพ่อจะทำไหวเหรอ พ่อยิ่งหลังไม่ดีอยู่นะ
เราก็ต้องแลกนะลูก ถ้าเราไม่อดทนก็ต้องอดตาย คนเราอ่ะเกิดมาก็ต้องดิ้นรน ถ้าคนที่ไม่ทำอะไรเลย ก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว
ที่พ่อเคยพูดกับหนูไว้อะมันจริงทุกอย่างเลยนะ
คิดถึงพ่อเหรอ
ใช่ เพิ่งอยากให้พ่ออยู่ในวันที่เพิ่งมีทุกอย่างแล้ว
งั้นวันนี้เราไปทำบุญให้พ่อพึ่งกันไหม
วันที่ฉันมีทุกอย่าง ฉันไม่เคยลืมเลยว่า ครั้งหนึ่งเคยไม่มีอะไรเลย เพราะฉันไม่อยากกลับไปเจอชีวิตที่น่าสมเพชแบบนั้นอีกแล้ว